สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่วัดโพทองนอกนะครับ ตำบลคำหยาด อำเภอโพทอง จังหวัดอ่างทองครับ อันนี้เป็นซุ้มประตูทางเข้าวัดนะครับผม มีรูป มีพญานาคนะ ห้าเศียรนะครับ พญานาคห้าเศียรนะครับ นี่คือเสา ไฮไลท์ของ ที่วัดนี้นะครับ คือโอ่งครับผม โอ่งน้ำนะครับที่ ประดิษฐ์ นำโอ่งมาทำเป็น รั้วขอบวัดนะครับ นะครับ ข้างบน ติดตั้งด้วยอนุสาวรีย์นะครับ นะครับผม เต็มไปหมดเลยครับ นี่คือโอ่งนะครับ โอ่งใส่น้ำนะครับ เป็นแถวเลยทำเป็นรั้วนะครับผม ข้างบน วางด้วย ศาลพระภูมินะครับ วางอยู่บนโอ่งนะครับผม โบสถ์ มีรูปพญานาคนะครับ ยันของหลวงพ่อ เขียนไว้นะครับ และข้างๆโบสถ์จะมีรูป สัตว์ ต่างๆเลยนะครับผม แต่ไฮไลท์ของที่นี่คือโอ่งนะครับ โอ่ง ตั้งเป็นกำแพงนะครับผม สวยครับ อันนี้สุดกำแพงแล้วนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น เรือนะครับ เรือโบราณนะครับ อันนี้เป็นเรือโบราณนะครับ เก็บรักษาไว้นะครับ เป็นเรือโบราณครับ น่าจะเป็นอาคารหรือ หรือเป็นศาลาการประเรียนนะครับ ศาลา ด้านบนจะมี รูป เศียรพญานาคนะครับ พญานาค หกเศียรนะครับ หกเศียรและแยกเป็น หกเศียรแยกเป็น แยกเป็นสอง สองเศียรอีกทีนะครับ ทั้งหมด สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่ สิบห้าสิบหกเศียรนะครับผม อันนี้นะครับ ใหญ่มากเลยครับผม มีหลวงพ่อยืนประทับอยู่ ตรงกลางนะครับ น่าจะเป็นศาลาการประเรียนนะครับ นี่คือโบสถ์ โบสถ์อันนี้นะครับ มี มังกร แล้วก็มี พญาครุฑ มังกรเจ็ดหัวนะครับ ข้างละเจ็ดนะครับผม สวยงามครับผม ชวดฉลู ขาน ปีเถาะนะครับ สามปีนักษัตริย์นะครับ รั้ววัดก็จะมีโอ่งนะครับ โอ่งเต็มไปหมดเลยครับ